สวัสดีจ้าเพื่อนๆ วันนี้ก็พามาอาบน้ำนะคะ พามาอาบน้ำแล้วก็ นวดด้วยนะคะ Deixa 3 minutos, pode ser só 3 minutos. ก็บอกนะคะ ให้ลูกว่า รอสักแป๊บหนึ่งเพราะว่าตุกมาอาบน้ำแล้วก็มานวดตรงนี้นะคะ มันสบายมากๆ มันสนุกมากๆ แล้วก็ร่างกายก็สดชื่นขึ้น สดชื่นขึ้น สดชื่นขึ้น ให้เห็นหน้าไม่ได้ อายอ่ะมันไม่มี <laughs> ไม่ได้แต่งหน้านะคะอ่ะนี่นะคะ ตรงนี้จะมีนวด แล้วก็มีซาวน่า มีทุกอย่างค่ะ เขาเรียกว่าอะไรเนาะ รักษาโรคทุกอย่างค่ะ รักษาโรคทุกอย่างโรคเกาต์โรคอะไรทุกอย่างมีหมดนะคะ ก็คือเรามาทำเรามาอาบน้ำแล้วก็มานวดนะคะ ก็เขาจะเป็นมีจะมีราคาแตกต่างกันไปนะคะอาบน้ำเฉยๆ ก็ถูกกว่าอาบน้ำแล้วก็นวดด้วย ก็จะแพงกว่าขึ้นมานิดนึงนะคะ แล้วก็เสร็จเรียบร้อยแล้วเขาก็จะมี hotel นะคะ ให้อยู่ด้วยมี hotel นะคะ แต่ hotel นี่ราคาสูงมากราคาแพงมากๆเลยนะคะเนาะอยากให้รู้ว่ามันนี่แหละตรงเนี้ยเพื่อนๆที่เขาอยู่ที่สเปนอยู่ที่เขาต้องมานะคะ เพราะว่าเขาบอกว่าที่เนี่ยน้ำที่นี่มันดีมากๆ เพื่อนๆจ๋าเป็นแหล่งน้ำที่ดีมากๆ แล้วก็เป็นเขาเรียกอะไรเป็นที่ประวัติศาสตร์ก็คือตรงนั้นนะคะ ตรงนั้น แล้วเขาก็ได้มาทำใหม่มาทำใหม่เห็นไหมมันล้มมันอะไรหมดแล้ว แต่เขามาทำใหม่นะคะเขามาทำใหม่เป็นตรงนี้ ให้นักท่องเที่ยวมาอาบน้ำได้ตามสบายไม่ต้องกลัวงูไม่ต้องกลัวอะไร ก็พัฒนาขึ้นเยอะเลยค่ะ แต่ว่าไฟป่าก็ยังมาถึงนะคะ ไฟป่าก็ยังลามมาอยู่เนาะโอเค ลูกๆก็รอแล้วอยู่ในรถนะคะ จะนานไม่ได้เดี๋ยวโดนเอ็ดปะ
Não, não, não. Não,
ก็เดี๋ยวจะโดนบ่นไงคะ
Este é mais forte. Mas eu também não vou precisar. Vou ficar com ele aqui.
ไปกันเลย Let's go.
Fogo, o coisa não estava a funcionar, vem com o cabelo completamente encharcado.
Quem? Tu?
ก็ตอนนี้ก็บ่นว่า มันเปียกนะคะ
Mãe, queres um bocadinho de creme?
Não, eu tenho.
Toma, mete.
Tenho, já meti.
Este é do bom.
Sim, mas já meti.
Este é caro.
Mira, tô.
Mira, mira!
Mira, mira.
Paulo, você te cuida, tá?
Então. Não posso falar um palavrão mais? Ui. Glu glu.
Tá avançado.
Glu glu.
โอเค ขอบคุณนะคะ เดี๋ยวเราก็จะ
Vambora, galera.
กลับกันแล้ว
Próximo.
Próximo destino, onde é que querem ir?
Qual a próxima paragem?
Vamos pra casa, né?
Pô, a gente não beber um copo lá no Casteleiro, mulher?
Casteleiro?
Então,
Então, ainda temos,
Onde você conhece Casteleiro?
Ainda temos o castelo pago para vocês lá irem.
A última vez que eu fiquei bêbado foi lá no Casteleiro.
นี่ไงคะ นี่ไง ที่มันร้างเนาะเขาทำใหม่ ให้นักท่องเที่ยวก็ได้เที่ยวกันสนุกสนานเลย มานะคะ ใครอยากมาเที่ยวโปรตุเกสก็มานะคะ เบาตัวเลยค่ะ เขาเรียกบอกว่า <laughs> เขาเบาตัวเขาขี้ใครขี้ใครขี้กระตึกมันออกมาหมดเลยนะคะ ขี้กระตึก ไม่ใช่ เรานวดด้วยนะคะ นวดแขนนวดขานวดส้นเท้า นวดส้นเท้าแล้วมันสบายมันสบายมาก ๆ เลยเพื่อนๆ1 ชั่วโมงนะคะ คนละ7 ยูโร 50นะคะ ถ้าอาบน้ำเฉยๆ มันก็จะถูกกว่านั้น
Onde?
Eu já.
เรานวดครึ่งชั่วโมง เราอาบน้ำครึ่งชั่วโมง
Nós levamos,
ก็ราคานี้นะคะถูกมากๆ แต่ถ้าพูดถึงเรื่องโรงแรมน่ะไม่ได้นะคะ โรงแรมแพงมากๆเลย โอเคค่ะ นี่ก็ไฟไหม้ค่ะ เกือบถึงโรงแรมเลย โรงแรมนี่เจอให้แต่นักท่องเที่ยวมาทั้งนั้นนะคะ คนโปรตุเกสไม่ค่อยมาอยู่นะ เพราะว่ามันจะแพงมากๆ
Tinha dito. E ela disse, eu disse-lhe ontem, ontem. E porque ela disse: "Ah, então estás em Vilar", quando eu meti a cena de sorteio. Disse-me: "Então estás em Vilar?" Eu disse: "Não, estou em Santo Estevão." E ela mandou-me: "É pertinho." Não sei o que é que quis dizer com isso, mas eu não respondi. Tipo, consegues cá vir? E pronto, então o que é que andas a fazer? Ah, muito bem. Yeah.
Yeah. Por acaso tenho andado ocupada, não está a passar muito devagar, mas quando não andamos parece que nunca mais passam os dias.
ขอบคุณมากๆนะคะที่ ชมคลิป
Yeah, e assim foi. Hoje viemos.